ไม่มีหรอก
แจ็คถามเลย
แล้วมันตีวันนี้เรื่องท่องเที่ยวมีเข้าไหมครับ
มี ไม่มีเรื่องบับเบิ้ล เรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรนะ ไม่มี
แล้วมันตีครับแล้วเรื่องโรงพยาบาลที่มีปัญหา มีคนเข้าไปแอบส่องพยาบาลนี่ตอนนี้เราวางมาตรการดูแลยังไงโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ย
อ๋อ ก็เรื่อง ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดนะครับแล้วก็ ท่านมนตรีช่วยก็ ลงไปจัดการ สั่งการ
อืม
ทั้งเยียวยานะครับแล้ว
อื ม
ระวังรถข้างหลัง
ก็ ระวังนะแล้วก็
<chuckles>
ตรงนี้อะไรครับ
สร้างขวัญกำลังใจ
อืม เป็นห่วงไหมคะเรื่องโรงพยาบาลที่มันอยู่ห่างไกล
แล้ว ก็เป็นห่วงอยู่
แม้กระทั่งคนป่วยหรือว่า
แต่ว่าคนป่วยก็ทราบว่ามี
อืม
เคยรับการ รักษาทางจิตนะ
อ๋อ
ก็ตอนนี้กำลังนำ
หมายถึงผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะ
ได้ลบเลยรถหลอด
อืม อย่างนี้โรงพยาบาลหรือว่าสถาน
แย่
พยาบาลต่างจังหวัดอื่นๆเราจะมี วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้
ก็ต้องป้องกันนะครับต้องป้องกันเรื่องความ การรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ทางผอ.โรงพยาบาลตอนนี้
ค่ะ
ก็คง ได้รับ แจ้งจากทางกระทรวงแล้วนะครับ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแบ่งเป็นเขต
ค่ะ
มีทั้งหมด12เขต ผู้ตรวจราชการแต่ละเขตก็จะดูตรงนั้น ทำหน้าที่เหมือนปลัดเขา
ค่ะ
ก็ได้สั่งการกำชับไปแล้วแต่
กรณี
อย่างกรณีนี้พอเกิดเหตุ ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ก็ได้ ทางตำรวจทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ท่านได้สั่งการแล้วก็ จับคนร้ายได้ ในเวลารวดเร็วนะครับ
แต่เหมือนเรื่องของขวัญกำลังใจแล้วก็ความรู้สึกขอ
ก็ นี่แหละ
งทั้งคนป่วย
ความเสียสละของ
แล้วมันตีช่วง
ด้วย
ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขถึงนี่คือสิ่งที่
หลังนี้
พวกผมต้องพยายาม
ความปลอดภัยในโรงพยาบาลนะคะ
คิดอะไรได้ที่จะทำให้เกิด สวัสดิการสวัสดิภาพเกิดประโยชน์ต่อพวกเขาเนี่ยก็ ถึงต้องคิดอยู่เรื่อยๆไง
อืม
ช่วงหลังโรงพยาบาลเหมือน
เพราะเขาก็เสียสละทุ่มเทนะ
ช่วงหลังโรงพยาบาลเหมือนกลายเป็นสถานที่ที่จากที่เคยเป็น safety zone หลังๆก็กลายเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัยมีวัยรุ่นไปตีกันในโรงพยาบาลบ้าง มี คนไปแอบดูไปทำร้ายพยาบาลแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยเองต้องระวังเลยนะคะ
มันจะต้องมีการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปประจำการอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะถึงขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ตอนนี้แต่ละโรงพยาบาลเขาก็จะจัด หน่วยรักษาความปลอดภัยนะมีการจ้าง
อืม
รปภ.เพิ่มมากขึ้นนะจากการที่ผมไปตรวจเยี่ยมมาก็เห็นอยู่นะครับ
อืม
บางทีมันก็มีหลุดไปบ้าง
ค่ะ
แต่ว่า เราก็ต้อง สนับสนุนแล้วก็ ให้ กำชับไปเรื่อยๆให้เขา
ค่ะ
ดูแลบุคลากร ของกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ประจำโรงพยาบาลโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ห่างไกลเนี่ย ให้มากอาจจะไม่ให้ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ไม่ให้อยู่คนเดียวแล้วล่ะนะ
อืม แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบโรงพยาบาลอยู่ห่างไกลเวรดึกจะต้องไม่เป็นพยาบาลไม่ต้องมาอยู่เวรดึกอะไรอย่างงี้ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
มันไม่ได้โรงพยาบาลต้องออเปเรต24 ชั่วโมง
เห็นว่าจะมีเอาผู้ชายเข้าเวรแทนนะ มีความเป็นไปได้ไหม
ผมยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้ตรงนี้เป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของผอ.โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะครับแต่ละโรงพยาบาลเขาก็จะมี วิธีการบริหารจัดการ ที่แตกต่างกันไปแต่ว่าเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของบุคลากรให้มากๆ
ไม่ จำเป็นต้องมีข้อปฏิบัติที่มันเหมือนกันตามความเหมาะสมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันไอ พื้นฐานแต่โรงพยาบาลมันก็ไม่เหมือนกันเอาเน้นเรื่องความปลอดภัยเน้นเรื่อง อะไรอะความระมัดระวัง ให้มากที่สุดนะครับ ผู้อำนวยการแต่โรงพยาบาลเขาเจออย่างนี้เข้าไปเขาก็ต้อง ดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ได้โทรไปให้กำลังใจพยาบาลคนนั้นบ้างไหมครับ
ถ้ารัฐมนตรีช่วย
อืม
ได้ไปดูแลผมก็ว่าจะถ้ามีโอกาสตอนแรกนึกว่าเขาเข้าโรงพยาบาลก็ดีใจ ที่เขาปลอดภัยดีนะครับ
อืม
ถ้าก็จะหาเวลาไป เยี่ยม นะครับที่ขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วมันตีครับท่องเที่ยวที่มันเข้าวันนี้มันประมาณไหนอะ
วันนี้แค่มอเตอร์ GP มอโต้ GP
แค่
แข่งขัน
แข่งขันรถใช่ไหมครับ
ต่ออายุ ต่อไป5 ปีมั้ง ให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
อ๋อ
แต่ยังไม่รู้
เออ
แข่งขันได้ป่ะ
แต่เขายังไม่รู้ว่ากำหนดการเขาจะแข่งขันเมื่อไหร่ใช่ไหมครับปีนี้
แต่ว่าเราก็ต้องแสดงเจตจำนง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า เวลามีแข่งขันมอเตอร์ GP มันก็
โอ้
รายได้เข้ามาเยอะ
โรงแรมเต็มอะ
นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะการหมุนเวียนของเศรษฐกิจเข้ามามันไม่ใช่เฉพาะ ในจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นนะ เป็นจังหวัดใกล้เคียงก็ได้อานิสงส์ไปด้วย นะครับแล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ต้อง แข่งกัน 3-4 วันเนี่ยมันก็ได้ โปรโมทประเทศได้สร้างรายได้นะครับแล้วก็ได้ฝึกฝนให้ เยาวชนของเราเนี่ยมีความใฝ่ฝันมี สิ่งที่เขาควรจะทำให้เป็นเลิศนะครับ
ก็ยังกังวลใจอยู่ใช่ไหมคะว่าจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหน
ไม่ไปหลงใหลในสิ่งที่ ไหนนะ
กังวลใจอยู่ใช่ไหมคะว่าจะดำเนินการได้มากน้อยสถานการณ์แบบนี้
ก็กลัวเรื่องโควิดตรงนั้นเนี่ยแต่ว่าอันนี้เรา ปีนี้เรียบร้อยแล้วที่เราต่อไปก็คือ ตั้งแต่ปี64ปี64น่าจะโอเคแล้วนะ
ใกล้ได้วัคซีนแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ ก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วลิง2ตัวแล้ว เดี๋ยว หนูใหญ่พร้อมฉีดอยู่
อ๋อหนูใหญ่พร้อมฉีด ท่านก็
หนูตัวใหญ่
เรื่องสวมใส่หน้ากากการกาดอะไรพวกนี้ที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์วันนี้แบบได้
มันก็ พยายามอย่างเต็มที่นะครับตรงไหนก็ตรงไหน
ค่ะ อย่างที่มันมีภาพปรากฏออกมาค่ะอย่าง
บางทีเวลาถ่ายรูปมันก็มี
เป็นค่ะ อ๋อค่ะ
ถอดเพื่อถ่าย
ค่ะอ๋อค่ะ
นะฮะแต่ว่า ในมันต้องดูตอนนี้เรามาตรการระยะที่5แล้วก็เราก็พยายามอย่างเต็มที่นะ
ค่ะ
ที่จะระมัดระวังแต่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ไม่ใส่หน้ากากเลยอะไรเลยแล้วก็ไปดู
อืมแต่วันนั้นส่วนใหญ่ใส่
ก็ตรงไหนที่ แม้กระทั่งผมยังการ์ดตกนะ ประชาชน ทั่วไปก็อย่ากาดตกเหมือนผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามอย่างเต็มที่นะคือผมก็ดูสภาพแวดล้อมว่า มันคนมันน้อยแล้วเข้าไปในบ้านคุณเขาไม่ได้จัดที่โรงแรมไม่ได้จัด เขาจัดเขาตอนที่เขาโทรมาเชิญปีนี้เขาบอกเขาไม่ ได้แจกการ์ดเชิญนะฮะเลือกเชิญ โทรศัพท์ confirm เป็นคนๆไป มีช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงหนึ่งไม่เกิน40คนอะไรเงี้ยก็ เราก็ไปแล้วก็ตรวจ หมดทุกอย่างตรวจ อุณหภูมิตรวจไข้ล้างมือนะครับเวลาถ่ายรูปก็ มีถอดหน้ากากนะฮะ แล้วไม่มีกินอาหารร่วมกันไม่ได้อยู่กันยาวๆไปถึงปุ๊บ เคารพธงชาติกันอะไรก็กลับนะครับแต่ก็โอเคก็คน ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์มาว่าการ์ดตกก็ต้องขออภัย ก็น้อมรับแล้วก็ จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆแต่คนอื่นจะการ์ดตกนะครับ ตัวอย่างไม่ดี
ดีค่ะท่านได้ชี้แจง
เดี๋ยวไป